สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาตัดผักไปทำกับข้าวค่ะ ทำไมต้องตัดผักไปทำกับข้าว ป้ากิ๊กอยากให้ทุกคนดูว่าปลูกผักสวนครัวนะคะ ปลูกแล้ว ผักเอาไปทำอะไรกินได้มั่ง บางคนก็ถามมานะคะ ป้ากิ๊กอ่อมแซบเนี่ย เอาไปทำอะไรกิน ป้ากิ๊กแกงให้ดูหน่อยสิ อันนี้ก็ถามมานานแล้วนะคะ เป็นสักประมาณสองเดือนกว่าละ ป้ากิ๊กก็เลยว่าเออ พอดีผักในสวนกำลังงามค่ะ ก็เลยจะตัดผักไปทำกับข้าวกัน เราปลูกผักอินทรีย์นะคะ ปลูกแล้วมีประโยชน์ไหม วันๆไม่ต้องไปซื้อผักมากมายนะคะ จะทำอะไรก็ดูป้ากิ๊กก็แล้วกัน เดินลงมาในสวน สามารถที่จะเก็บผักในสวนไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ เอาเรามาดูกันค่ะ ฟักทอง ฟักทองขึ้นเองนะคะ อันนี้เป็นส่วนหลังบ้าน เมล็ดเขาคงมาตกตรงนี้แหละ ขึ้น ป้ากิ๊กก็เลยไม่ถอนออก ตัดไปกินหลายรอบละ เอาแต่ยอดไปกิน ไม่ให้เขาเลื้อยไปที่อื่น เพราะว่าที่เราจำกัดเนาะ ถ้าเลื้อยไปแล้วจะรกรุงรังหมด ก็เลยว่าตัดออกไปทำกับข้าวซะ ดูชมจันทร์ ชมจันทร์ก็มาขึ้นเองหลังบ้านอีก ก็เลื้อยขึ้นไปเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นกอขมิ้นค่ะ ขมิ้นก็กอใหญ่ละ เราจะตัดผักไปทำอ่อมแซบ แกงอ่อมไก่ค่ะ จะเน้นผักอ่อมแซบเพราะว่าตอนนี้กำลังงามมากเลย แต่ป้ากิ๊กจะตัดเอายอดฟักทองเนี่ยไปแกงผสมกัน มาดูผักอ่อมแซบนะคะ เยอะมากเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ปลูกมาก แล้วก็ส่วนหน้าบ้านก็เป็นกระถางเป็นตามชั้น ก็เยอะ เราก็จะมาตัดเอาอ่อมแซบไปแกงกัน ตัดไปอย่างนี้เลยนะคะ ใบอะไรก็ใช้ได้หมดค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก นี่ไม่ค่อยได้ตัดนะคะ ยังล้นเลย ตัดอย่างนี้เลยตัดมาแล้วนะคะ อ่อมแซบเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตัดต้นหอมกันต่อ ตัดต้นหอมไปใส่อ่อม อ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่ใส่ผักอ่อมแซบ เมื่อกี้ก็จะตัดประมาณนี้ก็จะได้งอก ถ้าตัดสั้นเกินไปงอกช้าค่ะ เคยตัดละ อีลุงตุงนางเริ่มตัดกินให้หมดได้ละ อันนี้ก็จะตัดไปแค่พอประมาณนะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็ทยอยเอาไปใส่ไข่เจียว แค่นี้พอค่ะ เอาข้างหลัง ใบแมงลักอีกหน่อย เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย ใส่เยอะหน่อยหอมๆ อ่ะทีนี้เราก็จะไปเด็ดนะคะ ขอเวลาเด็ดผักแล้วเอาไปล้างก่อนค่ะ ผักก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมียอดฟักทอง มีอ่อมแซบเยอะ ส่วนมากจะเป็นอ่อมแซบนะคะ ผักปลังนี่ก็ปนนิดหน่อย แล้วก็นี่ค่ะ ดอกชมจันทร์ใส่ได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าชอบมะเขือเปราะก็ใส่มะเขือเปราะด้วย ใส่ได้หลายอย่าง เสียดายป้ากิ๊กไม่มีชะอม ไม่ยังไม่ปลูกชะอม ก็เลยได้แค่ต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ เครื่องแกง เครื่องแกงพริกแกงของเราก็คือตะไคร้ก็ไปตัดมาจากสวนนะคะ ตะไคร้หอมแดง พริกสด หรือว่าจะเป็นพริกแห้งก็ได้นะคะ น้ำปลาร้า เพราะว่าอ่อมแกงอ่อมแซบนี่เป็นอาหารทางภาคอีสาน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำปลาอย่างเดียวก็ได้นะคะ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวแช่แทนกันได้สองอย่าง อันดับแรกนะคะ เราจะตั้งหม้อก่อน ป้ากิ๊กก็ต้มน้ำไว้เดือดแล้วล่ะ ให้ตั้งหม้อ เวลาเติมลงไปน้ำจะได้ไม่หยุดเดือด เอาหลบหลบสักหน่อย เดี๋ยวลวกเอาใส่น้ำสักนิดนึง ก้นหม้อจะแห้ง เปิดไฟ เร่งไฟเลย เราจะคั่วตัวนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยไก่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเป็นหมูอาจจะเติมน้ำมันพืชสักช้อนหนึ่งนะคะ อันนี้ซุปก้อนใส่ให้มีรสชาติที่อร่อยหน่อย จะได้นัวๆ ไก่สับ บางคนก็ผัดด้วยน้ำมันประมาณสักหนึ่งช้อน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เราก็จะคั่ว ให้ไก่ของเราเนี่ยสุกค่ะ เราก็คั่วนะคะ คนไก่กับพริกแกงเนี่ยคั่วให้เขาสุกดีๆค่ะ พอสุกดีแล้วก็เติมน้ำต้มที่เราต้มไว้เดือดๆเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็กะเอาก็แล้วกันว่าเราจะใช้มากใช้น้อยแค่ไหน อันนี้ไม่ได้ใช่วิชาที่จะมาสอนทำอาหารนะ <laughs> แต่ทำให้ดูว่าเออปลูกผักแล้ว เก็บมาทำอะไรได้บ้าง ขอปิดฝาไว้ก่อนให้เดือดดีๆให้ไก่นุ่มๆสักพักนะคะเราค่อยใส่ผักปรุงกัน อ่าไก่สุกดีแล้วนุ่มดีแล้วปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวใครดูป้ากิ๊ก แกงอ่อมไก่แล้วรีบไปปลูกผักอ่อมแซบเลย ปลาร้าเขาต้มมาเรียบร้อยนะคะ ต้มสุกมาแล้วแต่ใสหน่อยนะยี่ห้อนี้ไม่เคยใช้ ปกติป้ากิ๊กจะใช้ของไม้พิรมพร ไปซื้อที่ร้านไม่มี หมด ดูละน้ำใสใส น้ำปลาอีกหน่อย โอเค ตามด้วยนี่เลยค่ะ ผักนะคะ ถ้าสมมติเปื่อยเร็วเปื่อยง่ายเราก็ใส่ข้าวคั่วก่อนก็ได้แต่ถ้าสมมติว่า ผัก มีผักอื่นที่ว่าเขาแข็งแข็งเปื่อยช้าแล้วก็ใส่ไปก่อนแต่ผัก อ่อมแซบ กับชมจันทร์นะคะใส่แป๊บเดียวนั้นป้ากิ๊กก็จะใส่ข้าวคั่วก่อน ใส่แป๊บเดียวก็เปื่อยละ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวแช่ก็ได้นะคะ แทนกันได้ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่เหนียวมากเอาความข้นนิดหน่อยก็พอละ ชอบกินแบบแกงๆเราก็ใส่นิดเดียวแค่ให้น้ำเหนียวเหนียวนิดนึง ใส่นิดเดียว เติมผักได้เลยค่ะ ผักเยอะเลยนะ เดี๋ยวใส่แล้วก็ยุบ เยอะเกินไปก็ไม่ต้องใส่หมด คนชอบกินผัก อืม ใส่ได้อีก ยุบแล้วก็เติมไปเรื่อยๆ บางทีเวลากินนะคะ กินผักเหลือแต่ไก่เต็มเลย ผักนึกว่าเยอะ พอแกงเสร็จแล้วไม่เยอะ ใส่ไปหมดเลยเสียดาย เต็มหม้อเลยค่ะ เปื่อยเร็วค่ะ อ่อมแซบ ผักประเภทนี้แกงง่าย ตามด้วยนี่เลยค่ะ ต้นหอมก็เยอะ แมงลักก็เยอะ ผักสวนเราเอง ผักปลอดสารพิษ กินแล้วสบายใจค่ะ ไม่ต้องกังวล อืม ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็เหลือแต่ชิมดู พอละ ไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นของโชเล่ก็จะบอกว่า อือหือ อร่อย <laughs> ของป้ากิ๊กก็จะบอกว่า อือหือ แซ่บ แซ่บหลาย อ้าว เสร็จแล้วนะคะ เป็นไง ตักกันสักถ้วยเลย ปิดไฟเลยค่ะ ผักเปื่อยเละมากไม่อร่อย อย่าบอกนะว่าหิวข้าว <laughs> เป็นไงคะ อ่อมแซบของเราเอามาอ่อมไก่ เขาเรียกว่าแกงอ่อมไก่ใส่ผักอ่อมแซบ อืม น่ากินไหมคะ ลองไปปลูกผักอ่อมแซบ ปลูกต้นหอม ใบแมงลักนะคะ ก็พร้อมที่จะแกงได้ทุกเมื่อค่ะ วันนี้ไม่ปลูกผักเก็บผักทำกับข้าว สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ